สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมา เออ จะมาถ่าย ป้ายรอรถนะคะ ป้ายรอรถที่เมืองเยอรมันนะคะว่าจะไป ที่ไหนบ้าง วันนี้ ก็จะเดินทางไปที่ คูราฟิงเกนนะคะ วันนี้ก็เป็นวัน วันเสาร์นะคะ คูราฟิงเกนนะคะ นั่นนะคะ เอ่อ จะบอกว่า สาย แปดสิบสี่ วิ่งนะคะ วันเสาร์ก็จะ รถก็จะวิ่ง เอ่อ ช้าหน่อยนะคะ วันเสาร์รถก็จะวิ่งประมาณ เอ่อ ครึ่งชั่วโมงวิ่งทีนะคะ ถ้าออกไปข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ รถไฟก็วิ่ง ซึ่งก็ไม่อยู่ อยู่ไม่ไกลกับ เอ่อ บ้านโหบนะคะ บ้านโหบก็คือสถานี เอ่อ รถไฟนะคะ ในเมืองอูมนะคะ ตอนนี้ก็จะมาถ่ายให้ดูสถานที่ ที่จอดรถนะคะ หลายๆสาย ของเมืองอูมนะคะ ประเทศเยอรมัน นะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ของที่ ของที่จอดรถนะคะ ป้ายจอดรถของหลายๆสายนะคะ อีกมุมหนึ่ง นี่ก็เพิ่งจะทำเสร็จใหม่นะคะ ก็จะมีรถ เราก็จะดูตามล็อกนะคะ ว่ารถไปสายไหนมั่ง สถานที่จอดรถนะคะ เพิ่งจะทำเสร็จใหม่นะคะ ในเมืองอูมก็ยังมี นะคะ ทำถนน อีกหลายสาย ก็มาเก็บภาพให้ดูนะคะ สถานที่จอดรถ ในประเทศเยอรมันนะคะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่ นะคะ ยืนอยู่ตรง บริเวณนะ ฝั่ง ฝั่งป้ายจอดรถนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ก็เป็นเวลาประมาณ เอ่อ บ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ผู้คนก็ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็น เป็นวันเสาร์ อากาศก็จะประมาณนี้นะคะ รถไฟก็วิ่ง รถไฟก็จะวิ่งเข้าออกหลายสายนะคะ มาดูบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ อากาศครึ้มมาก มองเห็นยอดโบสถ์เมืองอูมนะคะ ยืนอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยค่ะ ตาม สังเกตตามแต่ละจุดตามป้ายแต่ละจุดนะคะ เป็นช่องช่องนะคะ ว่าจะใครจะไปไหนก็ มาขึ้น A B C D H นะคะ สังเกตนะคะ วันเสาร์นะคะ คนเดินทางก็ จะน้อย แต่บางคนเขาก็จะมารอรถ ไม่ออกมาเร็วนะคะ เพราะอากาศหนาว เขาก็จะมีตารางนะคะ เขาก็จะอัปเดตไว้ในมือถือว่ารถออกกี่โมง ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ รอรถอีกประมาณ อีกยี่สิบนาทีนะคะ รถก็จะมา
Wir haben hier kalt, neblig und
รถมาแล้วค่ะ ได้นั่งรถแล้ว ก็รถก็จะวิ่งประมาณ เอ่อ ยี่สิบนาทีนะคะ จากเมืองอูมนะคะ ไปถึงโบราฟิงเกน อันนี้เป็นต้นสายนะคะ ที่นั่งก็จะว่างๆ วันเสาร์นะคะ ต้นสายก็ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ อันนี้เราก็ยังอยู่บริเวณ ในเมืองอูมนะคะ ถ่ายจากหน้าต่างนะคะ รถ รถก็วิ่งออกแล้วนะคะ ดูเดี๋ยว รถโล่งมากเลย ช่วงต้นสายแล้วก็มี บาร์โค้ดให้ด้วยนะคะในรถ บอกระยะทาง บอกสถานที่ลง บอกป้ายลงว่าจะลงตรงไหน ป้ายสีเขียวนะคะ กับบาร์โค้ด ก็รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะ ก็จะขับ ไปเรื่อยๆนะคะ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ของประเทศเยอรมันที่เมืองอูมนะคะ รถก็จะผ่าน ที่นี่ก็จะเป็น ลัดเฮาส์ ลัดเฮาส์ในเมืองอูมนะคะ ลัดเฮาส์ในเมืองอูมก็คือ ลัดเฮาส์ก็เป็นอำเภอนะคะ อำเภอของในเมืองอูม เนี่ยค่ะ ที่อำเภอนะคะ ตึกที่จะเห็น ก็ผ่านแม่น้ำโดเนานะคะ จากแม่น้ำโดเนาแล้วก็จะขับผ่านไปถึงนอยอูม เนี่ยค่ะ ตามป้ายต่างๆ คราวนี้ก็จะเข้ามาถึงบริเวณฟูนนะคะ ก็จะเป็นกลางทุ่ง นะคะ ก็ รถก็วิ่ง ก็ดูบรรยากาศต้นไม้ริมทางไปด้วยนะคะ ต้นไม้สีเขียวนะคะ สังเกต ก็จะค่อยๆกลายเป็นสีเหลืองนะคะ ต้นไม้ เพราะว่าอากาศเริ่มจะเย็น เนี่ยค่ะ แดง ก็มีค่ะ เหลืองแดงสีสวยนะคะ ช่วงนี้ ถึงป้ายรถแล้ว จอด เนี่ยค่ะ ช่วงหน้าใกล้จะหนาวนะคะ ใบไม้จากสีเขียว ก็จะกลายเป็น เหลืองแดงนะคะ ก็ชม บรรยากาศข้างทางไปนะคะ ก็เป็นทุ่งฟาง มี น่าจะเป็นข้าวสาลีนะคะ เนี่ยทุ่ง ทุ่งนาข้าวสาลี ก็จะผ่านหมู่บ้านนะคะ ก็ดูหมู่บ้านเขาสิคะ ก็จะเงียบๆนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ เหมือนแบบไม่ ไม่มีคนอยู่นะคะ นี่นะคะ ถึงเป้าป้ายที่จะลงแล้วค่ะ ดอมส์พัทนะคะ โคลาฟิงเกนนะคะด็อกพาสนะคะ
ป้ายที่จะลง นี่ค่ะ
เนี่ยค่ะ ลงป้ายนี้นะคะ ถ้าจำชื่อป้ายไม่ถูกเกือบเลยแล้วเรานะคะ
เนี่ยค่ะก็เดินเข้าไปในซอยบ้านเพื่อนนะคะ
ก็มาถึง อันนี้ไม่น่าจะผิดพลาดนะคะเดี๋ยวมาดูกันสิว่า
ขอบคุณมากค่ะที่มาดูรับชมนะคะ
ถูกต้องไหมคะ นี่นะคะไม่ได้ขึ้นรถเมล์มานาน อันนี้น่าจะถูกแหละเข้าซอยถูกใจ จดใจจ่อใจคอไม่ค่อยดี